ครับ เมื่อคืนเนี่ย นอนหลับอยู่แล้วก็มาฝัน ฝันว่ามีคนมาบอกว่าเด้งเหมือนย้ำความมั่นใจว่า ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่อั้นนะครับไม่อั้น ครับ เมื่อคืนเนี่ย นอนหลับอยู่แล้วก็มาฝัน ฝันว่ามีคนมาบอกว่าเลขมีซี นะครับฝันว่าคนมาบอกว่าเลขมีซีแต่ผมจำไม่ได้ในฝันเป็นใคร นะแต่เป็นผู้หญิง ที่น้อยหรือเปล่าไม่รู้ก็คือว่าเหมือนในฝันเนี่ยเหมือนประมาณว่าได้แปดมาแล้วเนี่ยแปดมาแล้ว อ่าจะคู่กับอะไรประมาณนี้ที่ผมอ่าถามไปเขาก็เลยให้ซีมาตัวเดียวพี่น้อง ให้ซีมาก็คือสรุปเลยก็คือแปดซีในฝันนะก็คือผมเหมือนในฝันผมถามประมาณว่า แปดเนี่ยจะมาคู่กับอะไรประมาณนี้นะครับแต่มีคนมาบอกว่าซีเว้าเลยเด้ในฝันนะยกมือพร้อมซีเลยนะครับทำมือด้วยแล้วก็ยกมือแล้วก็ คือสี่อ่ะคือรู้เลยว่าสี่แต่อีกตัวหนึ่งกำลังขอแต่ว่าตื่นก่อนก็เลยว่าได้อีกตัวหนึ่งนะครับอ่าเพื่อนจะให้มาสองตัวแต่ว่าได้ตัวเดียวได้สี่มาก็เลยเอาแปดสี่อีกตัวหนึ่งอ่ะหนึ่งหรือเปล่าเนาะอ่าแต่ว่าตื่นก่อนครับในฝันอ่า ตื่นก่อนกะ แต่กะเด้งเหมือนย้ำความมั่นใจว่าสี่น่าจะมาคู่แปดครับ ประมาณนั้นแต่ว่าก็ไม่น่าไม่น่าตื่นก่อนเลย ตื่นก่อนไม่งั้นจะได้สามตัว ไม่งั้นน่าจะได้สามตัวแต่ว่าตื่นก่อน นอนไม่กับว่าฝันหลับไปเนี่ยเป็นเรื่องไม่ไปแล้วอู้ไฟผุบเลยว่ะวันพระเอกเกาหลีแบบนี้
พูดถึงปุ๊บไฟปั๊บ
เออ แปลกนะ แต่ว่า คือเหมือนแปดจะคู่กับสี่ด้วยตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่อั้นนะครับไม่อั้น ก็น่าจะเป็นแปด แปดสี่อีกตัวหนึ่งไม่รู้อ่าอีกตัวหนึ่งไม่รู้ผมจะเอาศูนย์ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าใส่เลย <laughs> ก็น่าจะเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งแปดสี่หรือว่าศูนย์ศูนย์เอ้ย หรืออาจจะเป็นศูนย์สี่แปดก็ได้
ทำไมต้องเป็นศูนย์แบบ
ศูนย์เนี่ยคืออ่า อ่าถ้าใครติดตามจะรู้ว่าเลขทะเบียนรถผมทุกคันจะเป็น สี่สี่แปดศูนย์หมดก็คือจะเป็นตัวนี้หมดคือสี่แปดศูนย์หมดแล้วพี่เขยก็ ออกรถมาใหม่แต่ ทะเบียนนี่ไม่ได้เลือกก็ได้สี่สี่แปดศูนย์เหมือนกันแล้วก็ไปชนหมามา อ่าไปชนหมามาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นศูนย์ผมกำไรก็เป็นศูนย์อยู่แล้วกำไรนะครับเนาะกำไรก็เป็นศูนย์ แล้วก็อยู่ขาซ้ายก็น่าจะ หัวร้ายซ้ายดีพร้อมเด้อ่า ซ้ายดีด้วยนะครับในฝันนะ แล้วก็คิดว่า ก็คนด่าผมเยอะนะครับช่วงนี้คนด่าเรื่องเลขอั้นแล้วก็เรื่องคำดูถูกมาอีกแล้วก็คือไม่มาหรอกแปด ไม่มาหรอก อ่าบางมันมีบางสำนักเลยนะครับที่ให้หวยเหมือนกันออกมาด่าด้วย ประมาณว่าแปดไม่มาหรอกมันแค่ฟุก มันแค่ฟุกอย่างนั้นอย่างนี้อ่านะครับฟุกก็ฟุกสิบสามงวดเองนะครับอ่ามาไม่มาเราไม่รู้นะครับมันเป็นเพียงแนวทางนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนผมจะพูดทุกคลิปแต่คนก็จะบอกว่าทำไมมึงรู้ไม่พากันขายบ้านขายรถซื้อผมจะพูดอยู่ทุกคลิปว่าเราไม่รู้ว่าออกตัวไหนอ่าถ้ารู้ผมก็จะซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจกนะครับฟังไว้ไอ้พวกที่อัดคลิปด่าผมเนี่ยนะครับ คนที่ชอบอัดคลิปด่าผมที่จะบอกว่าทำไมมึงรู้ มึงก็มาซื้อกันเองฟังนะครับมาฟังคลิปเต็มผมไม่รู้นะครับถ้ารู้ก็จะซื้อเองแล้วก็จะแจกด้วยเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะก็คิดว่างวดนี้ ปู่น่าจะแผงฤทธิ์ปู่นั้นไม่น่าจะ ไม่น่าจะให้ขายหน้านะถ้าไม่มางวดนี้มันจะคล้ายๆศูนย์เลยนะ อ่างวดนี้ดังกว่าศูนย์นะ แต่งวดนี้เราไม่ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ห้าแสนเปอร์เซ็นต์เรายังยึดหลักห้าแสนแต่ มีสิวขึ้นอยู่นี่พ่อพี่น้องนะสังเกตเนาะ สิวขึ้นอยู่นี่ สิวขึ้นอยู่นี่น่าจะสิวรับโชคแล้วนะ แปดปีไม่เคยขึ้น อ่ามาขึ้นอยู่นี่แล้วก็เด่นด้วยเม็ดใหญ่ด้วยน่าจะโชคใหญ่เอ้าคิดว่า แล้วก็ มันจะคล้ายงวดนี้เลยคล้ายๆงวดสี่สี่หก มีคนมาขโมยตังค์ขายกัน ผมก็เลยบอกปู่ว่า เสียไปเนี่ยขอให้ได้มาเยอะกว่าเดิม นะครับที่เสียไปขอให้ได้มาเยอะกว่าเดิม เพราะว่า เขาขโมยของเราไปแต่ว่าให้ปู่ให้โชคลาภเรากลับมาคล้ายๆงวดสี่สี่หกเลยงวดนั้นเงินก็หายแต่งวดนั้นเด้งบนล่าง สี่สี่ล่างสี่สี่หกบนงวดนี้อาจจะเป็น แปดบนแปดล่างเลยผมคิดอย่างนั้นเลยแล้วก็แปดอาจจะมาเยอะมากกว่าสองตัว น่าจะประมาณสามตัวขึ้นในชุดอ่า
ข้างบนออกตองแปด
อ่าหรือแปดแปดแปดไปเลยเอาค่ะ ถ้าออกแปดแปดไอ้พวกที่ด่าผมนี่หูปากแน่นอน แปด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 อ้าวมึงเจอใครว่าไม่มีแปดไปนี่ดัง เชื่อไหมถ้าออกแปดแปดแปดดังกว่าตัวเจาะ เพราะว่าแปดมาหมดไงเออ ถ้าออกแปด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 เนี่ยเออใครด่าผมเลยเนี่ยนะครับ ก็ปู่น่าจะลบคำคอรหาได้อยู่นะครับเนาะปู่น่าจะลบคำคอรหาได้ นะครับ ดังระเบิดแน่นอนสิวอยู่ดังโอ้ สิวอยู่ดัง ดังโอ้
เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมครับ
เออเออ
ใหม่ใหม่เข้าใหม่
เนี่ยเมื่อกี้ครับอ่านคอมเมนต์โอ้ย โอ้ยบอกน้ำพี่อ่อนไหลอ่านคอมเมนต์ ดังระเบิดแน่นอนจ้าสิวอยู่ดังนี่ไง หมายถึงความดัง ภาษาอีสานเราเอิ้นดังดังครับสิวอยู่ดังมันสิตุ้มเม็ดใหญ่เลยแล้วเม็ดใหญ่ด้วยเพชรเม็ดงาม แล้วก็หัวสร้างว่า มึงน่าจะหมายถึงว่า มาบอกได้ว่าแปดประมาณนี่ฮะนะครับเนาะ หลายคนถามอาจารย์ว่าถ้าไม่มาเจ้าหน้าไปไหนเอาไว้ที่เดิมครับเอาไว้เท้าคงเอาไว้ไม่ได้นะครับถ้าไม่มาวันนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะให้เข้ามาหลายแล้ว
เพราะว่าทุกสำนักอะ
อ่านะครับแมนนี่ว่าตอนนี้
ใครไม่เข้าก็ไม่เข้าไม่หมด
อ่าครับก็ มาไม่มาเราไม่รู้เดี๋ยวเราจะรู้กันก็คือ วันที่หนึ่งสี่โมงเย็นเดี๋ยวรู้กันมาไม่มาอ่ะไม่มาก็ไม่เป็นไรมาก็จะเห็นพวกเรากรีดเองนะครับคนที่ออกมาด่าผมเนี่ยทำไมไม่ด่าตั้งแต่งวดแรกเลยนะครับอ่าเนาะ
สำนักทุกสำนักมีแปดหมด
มีแปดครับผมคิดว่าแปดมาผมปูเอาไปแปดแปดแปดให้เขาเบิ้งกันนะปู ที่ได้ อยู่เรื่องหูเลยว่ายาวเอาอีกนะนะ นะครับอืมสิวอยู่ดังเนาะผู้ใดก็สั่งคิดได้ไม่ใช่โดนเมียตีจมูกมาหรอคะ อย่าเอาเรื่องจริงมาบอกครับพี่น้องนะครับก็
ห้าตัว
ขังแปดนี่คือ
สามแปดล่างสาม
ฝันเนี่ยแปลว่าขังแล้วขังแปดไว้แล้วแต่ในฝันเมื่อคืนเนี่ยย้ำกันอีกครั้งผมบอกว่าขออีกตัวหนึ่งแต่ในฝันเนี่ยผู้หญิงคนนั้นจะบอกอีกสองตัวจะได้ครบสามพะนะแต่ได้สี่มาแล้วสี่มาอีกตัวหนึ่งตื่นพี่น้องโทรศัพท์เขา เลยบ่ได้แต่ว่าคิดว่าในนั้น อาจจะเป็นหนึ่งหรือศูนย์เพราะห้ามบ่ได้อาจจะเป็นหนึ่งหรือศูนย์แต่ยังสี่เลย เอาหนึ่งสี่แปด ศูนย์สี่แปด อ่า หรือว่ามันมันสี่แปดเนี่ยมันออกยากมันอาจจะออกจังสี่สี่ศูนย์แปด สี่แปดศูนย์ประมาณนี้มากกว่า นะครับเพราะเลขสี่แปดออกยากมันน่าจะออกศูนย์แปด อ่าสี่น่าจะไปหลักร้อยสี่หนึ่งแปดหรือสี่ศูนย์แปดประมาณนี้เลยสี่แปดออกยากนิดนึง เหมือนสี่ห้าใช่ไหมมันจะชอบไปอยู่หน้าสี่ห้าก็ออกยากนะครับก็คิดว่าล่าง ล็อกล่างไว้ให้แล้วอ่าล็อกล่างไว้ให้แล้วซิวอยู่ดังบนก็มีเนี่ยอยู่บนก็มีเอ้า เพชรเม็ดงามพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวรู้กันเมื่อ ก็แต่ว่าแต่ละคนมีความหวังที่จะมีแปด เขาบอกวางสิถึงจะซื้อเมื่อไรก็สร้าง ขอแค่เข้าก็ดีใจแล้ว อ่ะมันก็จะมีคนซื้อได้อยู่นะครับนะก็คิดว่ากลางปีนี้ ถ้ารัฐบาลปรับมีสามตัวบนในลอตเตอรี่นะก็จะง่ายขึ้นทีเนี้ย จะสบายเลยนะครับแต่ว่า เมื่อคืนได้สี่มาแล้วกับแปดคู่กันแล้ว คือเหมือนธูปปู่ที่ผมจุดใช่ไหม ผมบอกปู่ว่าถ้าตัวแรกขึ้นตัวไหน แปลว่าเลขนั้นมา ผมอยู่กับเจ๊ตังผมห้องเจ๊ตังตื่นอยู่ ผมห้องจนแล้วตื่น
ค่ะ
ผมรู้เสียสติได้เมื่อนั้นเห็นไหมเจ๊ตังว่าอย่าปาคนที่ได้ยินหนึ่งดอกไหลไหลสดผมหลง ผมก็กมาเมืองเกิงเลยนะครับแล้วก็ทีเนี้ยตัวที่สองเนี่ยมาตรงกับวันแรกจำได้ไหมผมปล่อยอะไรไปแปดเก้าแปด น่ามาตรงกันสามทีเนี้ยตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นสามเนี่ยสามกับแปดก็ตัวเดียวกันอีกนะ ก็คิดว่า งวดนี้มีแปดบนแปดล่างครับคิดว่าอย่างนี้อาจจะสามตัวด้วย ความดังเหมือนสิวเม็ดใหญ่นี่แหละ น่าจะถ้าเข้างวดนี้ก็ น่าจะ กลัวไปตลอดเลยทีนี้นะครับเนาะ เข้ารอบนี้รอบหน้าเราค่อยว่ากันว่าเราจะปรับแผนกันยังไงเพื่อช่วยพี่น้องประชาชนที่เขาบ่นว่ามันอั้นนะครับเนาะอันนี้ก็ขอโทษแล้วก็ขอโทษพี่ๆทุกคนที่ อ่ามาคอมเมนต์ด่าที่บอกว่าอาจารย์มึงนั่นแหละตัวปัญหานะครับก็ต้องขอโทษด้วยผม ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้หวยมันอั้น ผมให้ไปก็ผมก็เดาไปทายไปนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ทำอย่างนั้นก็เข้าใจและเห็นใจครับก็ขอโทษนะครับทุกคนก็โอเคถ้าใครซื้อไม่ได้จริงๆก็อยากด่าก็เชิญเลยนะครับก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า ขอโทษครับนะ ในส่วนตรงนั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะปรับแผนให้นะแต่ตอนนี้ ก็ ดูดูกันไปก่อนเนี่ยหนึ่งกุมภาเรารู้เรามีโอกาสพรุ่งนี้โค้งสุดท้ายแล้วครับแล้วพรุ่งนี้มีออมสินนะครับออมสินเราเข้ามาแล้วสามงวดหรือเปล่าสามงวดแล้วนะครับงวดต่อไปจะเป็นงวดที่สี่สองสามงวดแล้วออมสินนะน่าจะสองงวดนี่แหละหรือสามงวดนี่แหละนะครับงวดต่อไปก็จะเป็น แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีชุดเต็มรัฐบาลไทยนะครับเนาะชุดเต็มรัฐบาลไทยพรุ่งนี้จะพูดเลขธูปออกจากปากเองด้วยนะครับเนาะวันนี้ยังไม่พูดแต่พรุ่งนี้จะพูดนะครับแล้วก็จะมีชุดเต็มมีออมสินด้วยก็รอติดตามนะครับว่า ออมสินเนี่ยถ้ารัฐบาลมาอั้นออมสินไม่อั้นเด้อพี่น้อง แล้วก็เข้าบ่อยมากบอกไว้เลยเด้งบนล่างด้วยแล้วก็แม่นด้วยออมสินนะครับเจ้าพ่อออมสินได้เลยนะครับก็รอรอรอติดตามพรุ่งนี้อีกเถี่ยหนึ่งนะครับเนาะก็ ทิ้งท้ายครับ คิดว่ามีแปดบนล่างครับพี่น้อง หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขมีเข้ามีหลุดเป็นเพียงแนวทางคิดว่าแปดบนแปดล่าง ความดังคือจังอยู่ดังนี่แหละครับพี่น้องนี่สิวเม็ดใหญ่ๆอาจจะ มือเลขออกอาจจะแตกตุ่มพอดีเออดังก็ดีเอ้ามาเออเฮงๆเลยๆครับทุกคนสาธุครับ